ก็ได้เวลาสวดมนต์ ฟังธรรมก่อน เมื่อวานพูดเรื่อง พระอรหันต์ พระอรหันต์ อรหัตผลหมายถึงอะไร วันนี้จะพูดเรื่อง อริยสัจสี่ ก็เป็นเรื่องที่โยมบอกให้อาจารย์พูดหน่อย ใกล้วันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชาพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจักร ในธรรมจักรนี่มีเรื่องของอริยสัจสี่เป็นหลัก แล้วก็เป็นเรื่องที่เราเรียน มาตั้งแต่เด็กนะ เรียนพระพุทธศาสนา ครูก็สอน หัวใจของพระศาสนาก็คืออริยสัจสี่ อริยสัจสี่แปลว่าอะไร แปลว่าความจริงอันประเสริฐสี่ประการ อริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐ ประเสริฐแปลว่าอะไรอีก ถ้ามันเข้าใจแค่นี้ก็ไม่ได้อะไรนะ ไม่ต้องอะไรแม้แต่พระเราไปสอบนักธรรมตรีอย่างเงี้ย อริยสัจสี่หมายถึงอะไรตอบว่าความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ได้เต็มสิบเลย ได้คะแนนเต็มแต่ยังงงอยู่ ยังไม่เข้าใจถ่องแท้ว่ามันคืออะไรแน่ไอ้ความประเสริฐสี่ประการ ประเสริฐแปลว่าอะไรก็ยังไม่รู้ อริยสัจสี่เนี่ยถ้าให้แปลแบบ เข้าใจแล้วก็นำไปใช้ได้ เอาแค่อริยสัจก่อนนะ อริยสัจถ้าให้แปลแบบเข้าใจ ง่ายๆความจริงอันทำให้พ้นจากความทุกข์ ทั้งปวงได้ ความจริงที่ทำให้เราพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้การพ้นจากความทุกข์สำคัญหรือเปล่า สำคัญหรือไม่ให้วิเคราะห์สังเกตดูที่เราเองเนี่ยเราทำทุกอย่างเพื่อให้มันพ้นจากความทุกข์นะ เดินตากแดดร้อนก็พยายามจะหลบแดดเข้าไปในห้องแอร์ให้มันพ้นจากความทุกข์ มันหิวข้าวก็พยายามไปหาของกินให้มันพ้นจากความหิวความทุกข์ทุกอย่างมนุษย์ทำอะไรก็แล้วแต่ เรียนหนังสือบวชพระอะไรก็เหมือนกัน ทำยังไงให้มันพ้นจากความทุกข์พฤติกรรมของมนุษย์ทั้งหมดเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์นะแต่ความจริง เรื่องความสุขความทุกข์ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยทำยังไงให้มันพ้นจริงๆ ก็ถือว่าเป็นหัวใจของพระศาสนาก็ได้ ความจริงที่ทำให้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ทีนี้ที่เขาแปลว่าประเสริฐเนี่ยมัน คำว่าประเสริฐเนี่ยมันแปลว่าดีเลิศก็ได้ ดีเลิศก็ได้แปลว่า ดีที่สุด ถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยเขา เขาใช้คำว่า heavenly ดีมากดีถึงสวรรค์อะไรอย่างนั้นน่ะดีที่สุด ก็เรียกว่ามันดีที่สุดเป็นความจริงที่ดีที่สุดดีที่สุดเพราะมันทำให้พ้นจากความทุกข์ได้ ทีนี้มาดูรากศัพท์ของมันนะถ้าเราเรียนอะไรเนี่ยเรียนให้มันลึกซึ้งไปเลยแล้วมันจะจำได้ ถ้าเรียนผิวเผินท่องเอามันจำไม่ได้หรอก เอาคำแรกก่อนคำว่าอริเนี่ยแปลว่าอะไร อริ อริมันแปลว่าศัตรู ศัตรู หรือคนที่จะมาทำร้ายเรานั่นแหละ อริยะก็แปลว่า พ้นจากศัตรูหรือว่าไกลจากศัตรู ศัตรูคืออะไร ศัตรูก็คือกิเลสในใจของเราความโลภความโกรธความหลง ความโลภความโกรธความหลงในใจเนี่ย เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ ทุกอย่างเกิดแต่เหตุ เมื่อเราต้องการที่จะพ้นจากความทุกข์เราต้อง กำจัดเหตุที่มันนำความทุกข์มาให้ ก็คือ กำจัดศัตรูที่มันนำความทุกข์มาให้ศัตรูที่ว่าก็คือกิเลส ถ้าจะให้แปลอริยสัจ คือความจริงอันทำให้พ้นจากกิเลสก็ได้ ความจริงอันทำให้พ้นจากกิเลสก็ทำให้เราพ้นจากความทุกข์ พอเราเห็นอย่างนี้เราอาจจะอยากเรียนอยากศึกษาอริยสัจก็ได้เพราะมันทำให้เราพ้นจากความทุกข์ ไอ้คำว่าอริยะมันต้องย้อนกลับไปประมาณ สามพัน กว่าปี ที่มาของคำว่าอริเนี่ย ในสมัย สามพัน กว่าปีมีอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่อันหนึ่งอาณาจักรเปอร์เซีย อาณาจักรเปอร์เซียทุกวันนี้ก็คือประเทศอิหร่าน อิหร่านก็ที่มีข่าวทำสงครามตะวันออกกลางเนี่ย ยิงจรวดใส่ ประเทศนู้นประเทศนี้อะไรเนี่ยนะเป็นนักรบเก่าก็แล้วกันอิหร่านเนี่ย อิหร่านเนี่ยมันมาจากคำว่าอรินี่แหละ อริกับอิหร่านเนี่ยเป็นคำเดียวกัน สมัยก่อนคืออาณาจักรเปอร์เซียมีกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ก็คือพระเจ้าไซรัสมหาราชรบเก่งมาก รบเก่ง มีดินแดนที่พระองค์ครอบครองเนี่ยกว้างไกล พูดถึงกษัตริย์ที่เก่งรบเก่งที่มีดินแดนมากที่สุดเป็นจักรพรรดิก็คือ อันดับหนึ่งก็ต้องเจงกิสข่าน อาณาจักรมองโก ถ้ารองลงมาเนี่ยก็พระเจ้าไซรัสนี่แหละเทียบตามพื้นที่ พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ก็ยังน้อยกว่ารุ่นหลังหลังพุทธเจ้า ไซรัสมหาราชนี่ไม่ใช่เก่งอย่างเดียวมีความรู้ ปกครองเก่ง เป็น กษัตริย์ที่วางรากฐานเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายต่างๆทุกวันนี้เราก็ใช้พื้นฐานมาจากกฎหมายของพระเจ้าไซรัสมหาราช ปกครองเก่งคนรักรบเก่งด้วย พวกนี้เรียกตัวเองว่า อารยัน อารยันก็คือ ผู้ไม่มีศัตรู รบเก่งปกครองเก่ง เห็นว่าตัวเองเนี่ยเป็นชนชาติ ชั้นสูง พวกนี้ก็พวกคนผิวขาวตัวสูงจมูกโด่งนั่นแหละ เชื้อชาติเดียวกับพวกฝรั่งนั่นแหละบางครั้งเราใช้คำว่าแขกขาวพวกแขกขาวพวกอิหร่านเนี่ย มีเชื้อสาย ทางยุโรปด้วยปนกันอันเดียวกันนั่นแหละพวกอารยันผิวขาว มีความรู้เป็นนักรบ ตอนหลังก็ขยาย อพยพบางส่วนมาที่ประเทศอินเดียตอนบน พอมาถึงก็ รบ ไล่พวกคนพื้นเมืองผิวดำลงไปทางตอนใต้ แล้วก็ ปกครองชมพูทวีปสมัยนั้น ตอนหลังก็ผสมปนเปกันไป ผิวขาวผิวดำพวกอารยันพวก มิลักขะ ดั้งเดิม จนทุกวันนี้ประเทศอินเดียก็เลย คนอินเดียก็เลยเป็นพวกจมูกโด่งจมูกโด่งตัวสูงผิวดำคล้ายๆฝรั่งปนกับ คนพื้นเมือง พระพุทธเจ้าพระองค์ก็เป็นชาวอารยันเหมือนกัน ชาวอารยัน มีเชื้อสายอารยันเชื้อสายเปอร์เซียเนี่ยที่อพยพมาตอนหลัง กลุ่มแรกๆที่เข้ามาในอินเดียใช้ภาษาสันสกฤต แล้วก็คนกลุ่มนี้ที่เข้ามาเนี่ยพวกอารยันเนี่ยเป็นคนที่ภาคภูมิใจในเชื้อสายของตัวเองมากเลย เรียกว่าเวลาแต่งงานเนี่ยจะไม่แต่งงานข้าม ข้ามเผ่าพันธุ์ แต่งงานกันในครอบครัวตัวเองมีลูกในครอบครัวตัวเองกลัวว่าเชื้อสายตัวเองเนี่ยจะแปดเปื้อนเลือดของ เผ่าพันธุ์อื่นภูมิใจใน เชื้อสายของตัวเองมาก ก็ใช้คำว่าอริ มาเป็น มาเป็นคำว่าอริยสัจ พระพุทธเจ้าพระองค์ไม่ได้รบกับศัตรูแต่พระองค์รบกับกิเลสพระเจ้าเกิดในตระกูลนักรบภาคภูมิใจในเชื้อสายของ ความเป็นนักรบเป็นชนชั้นสูงนี่ เวลาพระองค์ตรัสรู้พระองค์ก็ใช้คำว่าอริยะซึ่งแปลว่าไกลจากกิเลส รบเก่งมากศัตรู ไม่มีทางตามทันไกล มีความรู้มากมีคุณธรรมมาก เชื้อสายพระองค์เป็นอย่างนั้นเป็นนักรบ แต่พระองค์เนี่ยไม่ได้รบกับ มนุษย์ด้วยกันพระองค์รบกับกิเลสในใจตัวเอง พระองค์เป็นเชื้อสายอารยันจึงเอาคำว่าอริยะมาใช้กับ ธรรมะที่พระองค์ค้นพบ อริยสัจ พระองค์ชนะกิเลสก็คือ เป็นต้นเค้าคำศัพท์ของคำว่าอริยะ สัจจะก็แปลว่าความจริง ดังนั้นทั้งหมดที่เราศึกษาเล่าเรียนก็คือ ธรรมะ ที่ทำให้เป็นผู้ชนะกิเลส ชนะกิเลสก็พ้นจากความทุกข์ ทีนี้ไอ้คำว่าจะชนะกิเลสมันต้องใช้ความจริง ไม่ใช่ของที่จะสมมุติขึ้นมาหรือว่า ทำแล้วไม่เกิดผล จึงใช้คำว่าสัจรวมไป อริยสัจเนี่ย อริยสัจมีสี่ประการ สี่ประการคืออะไรเดี๋ยวก็เอาไว้ต่อวันหลังวันนี้เอาแค่คำว่า อริยสัจโดยความหมายโดยศัพท์โดยพื้นฐานของมันก่อน เอาเท่านี้เดี๋ยวสวดมนต์